จะมายืนยังอยู่นี่ นะ จะคือจอเอาแต่ผู้เดียวแท้ผู้อื่นเขาก็เต้นคือกันเด้ เออ คือบ่เปลี่ยนมุมแน่อยู่แต่ผู้เดียวเขาก็เขินตัวเบิ่งแน่ล่ะ ไปไหมไหม เออ จอแต่ผู้เดียวไม่พิรุธได้นี่ นั่น ห่างเครื่องเด้งหน่อยแดนเซอร์เดาหน่อยเดาเดาห่างเครื่องเดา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  ตากล้องตากล้อง ตากล้องเดาหน่อยตากล้องเดาหน่อยเดาเดามือกล้องเดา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  เอ๊ะมาเนี่ย ปาด เยี่ยมเลย อุ้ยเนี่ยมันยังนั่งอยังเดิม พอแล้วพอแล้ว บ่ได้เด้แนวดี เห็นเขาเดาแน่บ่ได้ผมใส่รถ